สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอภิญญา คุณอุมาพร และท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะจากที่ดิฉันเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ยังพอจะมีตัวพลิกที่เป็น game changer ให้กับเศรษฐกิจโลกบ้างไหมคะ
ครับปีนี้ก็คงต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์รวมถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เข้ามานะครับในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันหรืออาจจะบอกพร้อมกันเลยเนี่ยก็ทำให้ทิศทางหรือว่าการคาดการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับจนถึงสิ้นปีและอาจจะยาวไปถึงช่วงปีหน้าด้วยเนี่ยดูค่อนข้างที่จะ มืดมนแล้วก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อาจารย์ประเมินปัจจัยต่างๆค่ะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งที่จะทำให้อาจจะ ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมค่ะอาจารย์
ครับถ้าดูจากล่าสุดเนี่ยนะครับเห็น ข่าวที่สื่อต่างประเทศรายงานกันค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ทางของ IMF Chief นะครับหรือว่า Managing Director ของ IMF เองเนี่ยได้ออกมานะครับเรียกว่าให้ข้อมูลให้ความคิดเห็นนะครับถึงทิศทางการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกซึ่งปกติ IMF เขาก็ทำการคาดการณ์ตัว Outlook อยู่แล้วเนี่ยล่าสุดก็มีการออกมานะครับจากคุณคริสตาลีนาจอร์เจียว่าการคาดการณ์ครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะปรับลดนะครับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกลงมาจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ออกมาในช่วงเดือนเมษายนนะครับว่าเศรษฐกิจโลกจะโตอยู่ 3.6% นั้นเป็น outlook ที่ทำไว้เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาแต่ว่า outlook ที่จะทำล่าสุดเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะปรับลงมาอีกนะครับทั้งนี้เนี่ยพอไปมองปัจจัยหรือสาเหตุสำคัญเนี่ย ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่ามันมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุที่เข้ามา ใกล้เคียงกันหรือพร้อมกันพอดีนะครับทั้งนี้เนี่ยจริงๆเราเริ่มเห็นสัญญาณเหมือนที่เคยคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่าสัญญาณเงินเฟ้อเนี่ยมันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วละนะครับค่อนข้างชัดเจนมาต้นปีนี้นะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนก็เข้ามาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเป็นตัวเร่งทีเดียวนะครับแล้วตอนนี้เองถ้าไปดูสถานการณ์การระบาดของโควิดเนี่ยมันก็เหมือนจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วโดยหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียนะอันนี้กลับมาดูแถวๆบ้านเราด้วยนะครับในแถบเอเชียเนี่ยก็กลายเป็นว่าหลายประเทศยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับไล่ตั้งแต่แถบออสเตรเลียนิวซีแลนด์มานะครับเกาหลีนี่ก็เพิ่มขึ้นสูงนะครับเกาหลีเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้วันละ
ใช่ค่ะ
30,000 กว่าแล้วมีการ
ค่ะ
รายงานด้วยผมเห็นข่าวแวบๆนะครับว่าเกาหลีอาจจะเห็นตัวเลขสูงหลักแสนคนต่อวัน
อืม
เช่นเดียวกันนะครับแถบใกล้บ้านเราในสิงคโปร์ก็เพิ่มขึ้นมาเข้าใจว่าวันละ10,000 กว่าคนแล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขการรายงานของไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่พุ่งขึ้นนะครับแต่ว่ารอบๆบ้านเราในเอเชียเนี่ยก็เรียกว่าสถานการณ์ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็เป็นความกังวลนะครับว่ามันจะส่งผลให้ คนเนี่ยชะลอการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นไปอีกหรือเปล่าถึงแม้ว่าจะไม่มีมาตรการล็อกดาวน์แล้วเพราะว่าหลายประเทศก็ประกาศออกมานะครับถ้าไม่นับอย่างจีนเนี่ยหลายประเทศก็บอกว่าต่อให้ระบาดเยอะก็คงไม่ล็อกดาวน์แล้วแต่ว่ามันก็คงชะลอการจับจ่ายใช้สอยไปพอสมควรนะครับประกอบกับราคาสินค้าที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของอาหารพลังงานด้วยเนี่ยหลายปัจจัยมารวมกันก็เลยทำให้แน่นอนว่าการคาดการณ์เศรษฐกิจจากนี้ไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูไม่สดใสมากนักนะครับ
เรียกว่าฉากเดิมๆจากโควิดเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็เพิ่มเติมด้วยฉากใหม่คือเรื่องของสงครามที่ยังยืดเยื้อแล้วแบบนี้ในปีหน้าเนี่ยนะคะสถานการณ์โลกรวมถึงสถานการณ์ของไทยเนี่ยอาจารย์มองว่ามันน่าจะเติบโตไปในทิศทางไหนและเมื่อไหร่จะถึงจุดกลับตัวคะ
ครับผมคิดว่าคงต้องรอนะครับดูสถานการณ์ใกล้ชิดในเรื่องของการกำหนดนโยบายการเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ จริงๆท่านผู้ฟังที่อาจจะประกอบธุรกิจกิจการหรือจริงๆคนที่กำลังกังวลอยู่ด้วยนะครับว่าเอ๊ะ ทิศทางของเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเราต้องปรับตัวยังไงเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องดูว่า แนวโน้มคือปีนี้ต้องยอมรับว่าธนาคารกลางหลายๆแห่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยก็ได้ทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยมาเพราะว่าทุกประเทศที่เป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่เนี่ยผมว่าตอนนี้เผชิญกับการทำลายสถิติของเงินเฟ้อกันมานะครับอยู่พอสมควรหลายประเทศก็สูงสุดในรอบ30ปี40ปี20กว่าปีไล่ๆกันมาและปัจจุบันก็ถือว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงละในหลายประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารกลางทำก็คือว่าการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อชะลอการจับจ่ายใช้สอยการเพื่อชะลอการกู้เงินไปลงทุนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะขึ้นกันสักเท่าไหร่ยังไงแล้วมันจะช่วยให้การชะลอการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าชะลอการลงทุนเนี่ยนะครับมันไปส่งผลให้ระดับราคาเนี่ยนะมันไม่เพิ่มสูงขึ้น มากเท่าที่หลายคนอาจจะกังวลไว้ได้หรือไม่นะครับเพราะดูอย่างอเมริกาเองเนี่ยนะครับแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วก็ตามเนี่ยเราก็เห็นว่าปัจจุบัน เงินเฟ้อก็พุ่งขึ้นไป 9.1% ละสูงที่สุดในรอบ 40 ปีครึ่งนะแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถยับยั้งนะครับการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อได้สิ่งที่เกิดจากนี้ไปก็น่าจะเป็นการขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะครับหรือว่าใช้ยาที่ถ้าเปรียบเปรยก็เหมือนกับการใช้ยาที่แรงขึ้นนั่นเองก็คงต้องไปติดตามดูว่าการใช้ยาที่แรงขึ้นเนี่ยนะครับมันจะสามารถ ยับยั้งหรือทำให้การเพิ่มของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับไม่สูงเกินกว่าที่เราจะรับได้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหมือนที่เราคุยกันตลอดเลยว่าพอมันขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันคงจะต้อง ชะลอตัวลงนะครับหรือมันไม่เติบโตอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราไปมองสิ่งที่ทางด้านของ Managing Director ของ IMF นะครับเขาพูดมันมีประโยคนึงที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่ารีบเจ็บวันนี้เนี่ยดีกว่าไปปล่อยให้ยาวแล้วไปเจ็บทีหลังมันจะเจ็บยิ่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับจะต้องการให้เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อื ม
คือพูดง่ายๆว่าเศรษฐกิจจะชะลอ วันนี้ก็ดีกว่าปล่อยนานๆแล้วไปทำให้มันชะลอตัวมันอาจจะสายเกินไปหรือมันจะกระทบเยอะกว่านี้ครับ
อืม
ค่ะอาจารย์คะอย่างสิ่งที่ทุกประเทศเขากังวลก่อนหน้านี้เรื่องของราคาน้ำมันนะคะจะเป็นปัจจัยกดดันเงินเฟ้อให้มันสูงขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขราคาตลาดโลกมันก็เริ่มกลับเข้ามาสู่ระดับปกติที่ใกล้ก่อนที่จะมีสงครามยูเครนแล้วอันนี้จะช่วยให้บรรยากาศการหดหู่ของเศรษฐกิจโลกมันลดน้อยลงได้บ้างไหมคะ
ครับคือนอกจากราคาน้ำมันเนี่ยนะครับยังมีประเด็นเรื่องของ food supply นะครับหรือ food security ก็คือเรื่องของอาหารด้วยนะครับที่เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจว่าก็ส่งผลต่อเงินเฟ้อชัดเจนแล้วตอนนี้มันก็มีประเด็นเรื่องความขาดแคลนของอาหารเพิ่มเข้ามาอีกนะครับยูเครนรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งออกอาหารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าในมุมมองของผมนะครับถึงแม้ว่าราคาน้ำมันเนี่ย จะปรับตัวลงมาซึ่งถือว่าเป็นมิติที่ดีนิมิตหมายที่ดีนะครับต่อ ความรุนแรงของเงินเฟ้อแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงต้องไปดูเรื่องของราคาอาหารรวมถึงความสามารถในการส่งออกอาหารด้วยเพราะว่าอย่างที่มุมมองของคุณคริสเตียนาเนี่ยนะครับคริสตาลีนาเนี่ยเขาได้ให้ไว้เนี่ยเขาก็พูดชัดเจนนะครับว่าอยากจะเห็นความร่วมมือนะครับหรือการพูดคุยของประเทศต่างๆในโลกเนี่ยให้ยกเลิกการที่ limit การส่งออกอาหารเพราะทุกวันนี้พอมันเกิดความตึงเครียดนะครับระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการ limit เกิดการ restrict เกิดการห้ามเกิดการจำกัดนะครับในเรื่องของการส่งออกอาหารซึ่งมันก็จะทำให้ต้นทุนค่าครองชีพเนี่ย มันแพงเพราะฉะนั้นหากมีการพูดคุยระหว่างประเทศต่างๆในโลกและสามารถทำให้ลดการจำกัดการส่งออกอาหารด้วยอันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ช่วย ผ่อนคลายหรือว่าทำให้สถานการณ์ความรุนแรงของเงินเฟ้อเนี่ยมันเบาบางลงได้ครับ
ค่ะบรรยากาศของ G20 เองเนี่ยนะคะเขาก็ยกวาระนี้เป็นวาระหลักเหมือนกันนะคะ ทางด้านของ ในส่วนของอาจารย์เนี่ยมองว่า G20 จะบรรลุเป้าหมายตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ G20 เนี่ยนะครับที่ก็กำลังจะประชุมกันเร็วๆนี้เนี่ยเข้าใจว่าหลายต่อหลายคนที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ก็พยายามนะครับหยิบยกประเด็นของการพูดคุยว่าเนี่ยเราจะต้อง เรียกว่าแก้ปัญหานะครับเรื่องของการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าอาหารสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงเรื่องของ food security ตรงนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างท้าทายทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือผมเข้าใจว่าเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นความตึงเครียดในการเมืองระหว่างประเทศที่สะสมกันมานานพอสมควรครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่น่าสนใจถึงการหันมาทบทวนแล้วว่าหากไม่พูดคุยนะครับหรือว่าไม่ลดลาวาศอกกันบ้างเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมืดมนนะครับหรือมันจะนำไปสู่ความถดถอยที่มากกว่าที่คาดการไว้ไอ้คำว่า soft landing อะไรเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นเรียกว่ายากเต็มทีแล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราบอกว่าอยากให้มันเกิด soft landing นะโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของอเมริกาใช่ไหมครับแต่พอมาถึงวันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วว่า soft landing มันคงไม่เกิดเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันนะครับและทำให้การส่งออกอาหารโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ มีกำลังที่จะช่วยเหลือประเทศที่ อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้เนี่ยก็จะเป็นหนทางนะครับแต่ผมคิดว่า ความตึงเครียดระหว่างยูเครนรัสเซียเนี่ยมันน่าจะไม่ได้คลี่คลายง่ายนักนะครับแต่มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่
อืม
G20 ผมเข้าใจว่าน่าจะและควรจะต้องมีการพูดคุยกันด้วยนะครับคือตอนนี้พอมันเกิดสถานการณ์เงินเฟ้อนะครับรวมถึงเศรษฐกิจโลกมันดูทีท่าว่าค่อนข้างจะมืดมนแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลก็คือมันจะไป ทำให้ความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจนเนี่ยยิ่งห่างกันเข้าไปใหญ่
ค่ะ
รวมถึงความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศกำลังพัฒนาต่างๆเองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดช่องว่างตรงนั้นมากขึ้นเราเห็นเคสของศรีลังกานะครับ ที่จริงๆผมหยิบยกมาพูดไปแล้ว เมื่อครั้งก่อนและตอนนี้เข้าใจว่าหลายคนกำลังให้ความสนใจเรื่องศรีลังกานะครับ
ค่ะ
คือถ้าประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดวิกฤตจนถึงจุดนั้นได้ผมเชื่อว่ามันก็จำเป็นนะครับที่ประเทศที่มีความมั่งคั่งมากมากกว่าเนี่ยอาจจะต้องหยิบยื่นมือนะครับหรือต้องสานความร่วมมือเข้าไปช่วยหรือแม้แต่หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนั้นผมคิดว่าประเทศที่มีความพร้อมในด้านเศรษฐกิจมากกว่าตอนนี้อาจจะต้องมาพูดคุยกันแล้วว่ามันจะมีหนทางที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิด ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ ไปถึงจุดที่มันเกิดความวิกฤตแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องไปเป็นวิกฤตทางสังคมไปเป็นวิกฤตทางความอยู่รอดต่อไปนะครับนี่น่าจะเป็นสิ่งที่
อืม
อยากจะเห็นความร่วมมือของประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์คะเห็นว่า IMF เขาเตือนว่าเรื่องที่ประเทศต่างๆทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของตัวเอง จำเป็นส่วนนี้จำเป็นจะต้องลดลงด้วยอันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับ ในมุมมองนี้นะครับก็หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยนะครับ สินค้าต่างๆราคาแพงขึ้นแต่เราก็พยายามขึ้นดอกเบี้ยเพราะไม่อยากจะให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยถูกไหมครับอันนี้เป็นหลักเลยนะเพราะว่าการคุมเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องพยายามให้คนเนี่ยนะครับจับจ่ายใช้สอยน้อยลงภาคการผลิตชะลอตัวลงมันก็จะดึงราคาให้ลงมาได้นะครับตามทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายประเทศช่วงโควิดเนี่ยมันมีมาตรการที่ไปเยียวยากลุ่มเปราะบางก็ดีนะครับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
อืมแจกเงินค่ะ
นะครับหรือกลุ่มเป็นมาตรการแจกเงินในลักษณะนั้นนะครับคือตรงเนี้ยมุมมองเนี่ยต้องวิเคราะห์กันดีๆนิดนึงนะครับในส่วนตัวผมเองนะครับผมยังคิดว่าในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีข้าวของแพงเนี่ยกลุ่มเรียกว่าคนยากไร้คนจนคนมีรายได้น้อยคนเปราะบางเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่ภาครัฐเนี่ยอาจจะยังจำเป็นต้องช่วยเหลืออยู่
อืม
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณอุมาพรคุณพิญญาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าจะเอาเงินจากไหนไปช่วยคือที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
หลายประเทศดำเนินมาตรการทางการคลังนะครับโดยการใช้เงินกู้นะครับใช้เงินกู้เข้ามาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเยียวยากลุ่มผู้เปราะบางผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับซึ่งผมมองว่าจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะต้องคือมันยังจำเป็นแหละต้องช่วยอยู่โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแย่เนี่ย คนจนหรือผู้มีรายได้น้อยก็จะยิ่งได้รับผลกระทบหนักนะครับของแพงกลุ่มนี้ก็ได้รับผลกระทบหนักเพราะฉะนั้นเงินอุดหนุนนะครับหรือเยียวยาเนี่ยจำเป็นเพียงแต่ว่าแหล่งที่มาของเงินเนี่ยนะอาจจะต้องหาแหล่งอื่นแล้วล่ะที่ไม่ใช่มาจากเรื่องของการกู้เงินเพียงอย่างเดียว อาจจะจำเป็นต้องดูว่ามันมี ส่วนไหนนะครับเงินส่วนไหนหรืองบประมาณส่วนไหนที่มันพอจะลดได้หรือไม่หรือจะต้องหาแหล่งรายได้อื่นเพื่อมาช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับเพราะว่าการ ช่วยเหลือที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าก็คงใช้การกู้เงินมาเยอะ
ค่ะ
มากพอสมควรครับนี่น่าจะเป็นเคสที่ apply กับหลายๆประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว
ค่ะแต่อยากจะให้ย้อนมองกลับมาที่ประเทศไทยจากที่อาจารย์ได้พูดถึงนะคะถ้าเรื่องอาหารเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าเรายังพอไปรอดแม้ว่าจะมีต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นก็ตามแต่ถ้าเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเนี่ยอันเนี้ยส่วนเนี้ยเราก็ทำมาโดยตลอดอยู่เหมือนกันและยิ่งพอวันนี้มีการเปิดตัวเลขทุนสำรองของประเทศเราว่ามันหวบลงไปสัปดาห์เดียว
ค่ะ
3,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยหลายคนเริ่มแบบอุ้ยขนลุก <laughs> อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะสถานการณ์นี้
ครับ ก็ลดฮวบลงไปแต่ว่าถ้าในมุมมองผมเนี่ยคือที่ผ่านมาเราก็สะสมมาในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับแล้วเข้าใจว่าก็
ค่ะ
ติดอันดับ top ของโลกอยู่พอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ไทยเราเนี่ยคงจะต้องเดินหน้านะครับจากนี้ไปนะครับในบริบทโลกที่เราเห็นแล้วล่ะว่าอเมริกาเป็นยังไงยุโรปตอนนี้เป็นยังไงนะครับประเทศที่ ล้มไปทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็โควิด -19 ระลอกที่ไม่แน่ใจนับเป็นระลอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยก็กลับมาระบาดในเอเชียอีกนะครับนี่คือบริบทโลกที่เรากำลังอยู่นะครับ สิ่งที่เราอาจจะต้องเดินต่อจากนี้ไปก็คงแล้วยังมีเรื่องของค่าเงินบาทอีกนะครับซึ่งวันนี้เวลา
ค่ะ
ไม่ได้พอจะวิเคราะห์เยอะแต่ว่าหลายคนก็คงพอเห็นแนวโน้มแล้วแหละว่าตอนนี้อเมริกา
ค่ะ
ทยอยขึ้นดอกเบี้ยแล้วเดี๋ยวประชุมเดือนนี้นะครับของเฟดเนี่ยของ FOMC เนี่ยก็คงจะขึ้นอีกก้าวใหญ่ๆเลยเนี่ยก็คงเป็นโจทย์ให้ทางฝั่งผู้กำหนดนโยบายการเงินหรือแบงก์ชาติของเราเนี่ยก็คงต้องมาวิเคราะห์กันดีๆนะครับคงได้เห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนไม่งั้นเนี่ยค่าเงินบาทคงจะอ่อนมากๆหรืออาจจะมากเกินไปนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเงินบาทมันอ่อนมากเนี่ยของมันก็มี
อืม
แนวโน้มว่าจะแพงขึ้นซึ่งมันจะไปกระทบต่ออีกหลายๆกลุ่มหลายๆเรียกว่ากลุ่มของคนหรือว่าหลายๆ sector ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าของมันยิ่งแพงขึ้นไปอีก
ค่ะ
ส่วนการเยียวยาเนี่ยผมยังคิดว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องเดินหน้าต่อในบ้านเราเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้สดใสแน่นอนทั่วโลกและกลุ่มที่เคยได้รับความช่วยเหลือเนี่ยทุกวันนี้ผมคิดว่าก็ยัง
อาจารย์
suffer ยังได้รับผลกระทบอยู่นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า รัฐบาลเองเนี่ยคงต้องหาแนวทางแหละนะครับว่าจะเอาเงินส่วนไหนนะครับมาช่วยเหลือมาอุดหนุนมาเยียวยานะครับมันจะไปปรับลดอะไรตรงไหนได้หรือเปล่าเนี่ยคงเป็นโจทย์สำคัญนะครับที่รัฐบาลคงต้องคิดต่อไปแต่ยังจำเป็นครับที่จะต้องช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอยู่ครับ
ค่ะปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงนะคะอาจารย์คะ
ครับก็หวังว่านะครับสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยอันนี้เป็นความหวังนะครับว่า
ค่ะ
มันจะพอคลี่คลายได้คือบางอย่างมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากจริงๆเช่นเรื่องการระบาดของโควิดซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงในอัตรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับเป็นสิ่งที่ต้องหวังนะครับส่วน อีกอันนึงที่จะหวังต่อได้ก็คือการงัดเครื่องมือนะครับทางการเงินออกมาใช้ในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วมันจะพอทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ พุ่งมากจนเกินไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราหวัง 2-3 ตัวนี้แล้วมันพอไปได้นะครับผมก็รวมถึงการพูดคุยของบรรดาผู้นำประเทศมหาอำนาจของโลกเนี่ยถ้ามันไปในทิศทางที่ดีเนี่ยก็คิดว่า แสงสว่างนะครับที่ยังทำให้เศรษฐกิจมันไม่มืดมนจนเกินไปเนี่ยมันก็น่าจะยังพอมีอยู่ครับ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร Danuvas Sagarik ด้วยนะคะ มาคุยกันถึงเรื่องของ IMF เตือนถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ดูมืดมน แต่สำหรับเรายังพอมีหนทางจากความหวังที่อาจารย์ได้ยกมาทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
3 ข้อนะ
สวัสดีครับ
โควิดดีขึ้นดอกเบี้ย
อืม